สวัสดีครับพี่วานะครับ วันนี้นะครับลองดูนะครับสูตรที่มีคนบอกมามากมายครับว่าถ้าแพมเพิร์สครับทำยังไงนะครับหนีบแล้วมีโอกาสขึ้นไหมน้องๆดูครับ นี่ครับเขาบอกว่าให้เราหนีบแพมเพิร์สครับนี่ฮะจับเป็นสามขาเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยครับขึ้นมาเป็นแพมเพิร์สเด็กครับน้องๆมาได้ไหมก็ก่อนที่จะดูครับขอไลค์พี่วาฬหน่อยพี่วาฬจะลองดูนะครับโอเคไป โอเคครับ มันจะแพมเพิร์สได้ป่ะท่านโย มันมุมมาก แพมเพิร์สไหม แพมเพิร์สดิโอเคครับตอนนี้นะครับพี่พนักงานจัดให้ใหม่แล้วเนี่ยไหมมีหงายก็มีคว่ำเลยครับก็ลองดูนะครับว่านี่แพมเพิร์สอะครับแบบเข้าซอกครับกดปุ๊บ
Okay.
นี่ครับ เนี่ยแพมเพิร์สครับน้องๆ นี่ครับได้แล้วน้องๆดูเห็นไหมโอเคครับเรามาดูนะครับแบบคว่ำนะครับถ้าท่าแพมเพิร์สนะครับพี่วาฬก็ไม่รู้นะว่าจับแบบหงายหรือคว่ำอ่ะถ้าแพมเพิร์สอ่ะอันไหนมันจะดีกว่ากันก็จับให้น้องๆดูอ่ะ หนึ่งสองสาม นิดเดียวนะน้องๆเห็นไหมฮะ นี่ครับจับแบบแพมเพิร์สนะครับสามขาอ่ะเดี๋ยวลองตัวมุมไหมไม่รู้ว่าตัวมุมจะได้ไหมนะน้องๆน้องๆว่าตัวมุมจะได้ไหมถ้าท่าแพมเพิร์สอ่ะ ได้ไหมหรือว่าตัวข้างในดีกว่าอ่ะลองดูนะน้องๆดูนะถ้าแพมเพิร์สครับ นี่ครับน้องๆ โอกาสจับติดมันมีมากกว่า ครับน้องๆดูฮะอันนี้ถ้ามันเอียงๆอย่างนี้นะครับพี่วาฬจะลองดูว่าถ้ามันเอียงๆเนี่ยเราจะทำได้ไหม คือมันมีโอกาสได้ครับแต่ว่ามันจะสู้แบบคว่ำหรือแบบหงายได้ไหมน้องๆดูครับ นี่ครับน้องๆมันก็ลากได้เหมือนกันครับ
Okay.
นี่ฮะคว่ำละฮะ ไปครับน้องๆ คือถ้ามันใกล้ๆเราก็มีโอกาสจะได้มากกว่าถ้าไกลๆก็ลองดูนะว่าระยะมันจะได้ไหม
Okay.
ดูนะน้อง นี่ครับ นี่ครับน้องๆถ้ามันคว่ำหรือมันหงายเนี่ยถ้าแพมเพิร์สเนี่ยมันได้ครับน้องๆคอมเมนต์กันน้องๆถ้าเห็นแบบนี้ครับเอาไปใช้ดูนะครับถ้าแพมเพิร์สสามขานะครับทำให้เหมือนแพมเพิร์สเด็ก น่าจะมีโอกาสที่จะได้ นี่ครับน้องๆแบคทีเรียแมนครับน้องๆดูครับแหมอย่างเท่เลย ถ้าเราใช้ท่าแพมเพิร์สครับน้องๆสามขาครับคว่ำหรือหงายก็ได้นะครับมันมีโอกาสที่จะได้ตุ๊กตาได้มากกว่าจริงๆนะครับ น้องๆลองเอาไปใช้ดูแล้วไปลองคีบดูคีบได้หรือไม่ได้เนี่ยคอมเมนต์บอกพี่วาฬด้วยนะครับว่ามันได้หรือเปล่าโอเคครับวันนี้เทคนิคพี่วาฬก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าน้องๆอยากรู้เทคนิคการคีบแบบไหนอีกนะครับคอมเมนต์ถามนะครับเดี๋ยวพี่วาฬจะมาลองทำให้สำหรับวันนี้นะครับพี่วาฬไปก่อนแล้วโอเคครับสวัสดีครับ กดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับติดตามด้วยนะครับกดทุกอย่างเลยครับบ๊ายบาย